ที่กวางจูมีมหาลัย แล้วก็นักศึกษาก็ไปชุมนุม ไปประท้วง รัฐบาลก็สั่งทหารไปยิง ไปปราบอะไปยิงไปปราบ เสียชีวิตกัน หลายร้อยคน นะครับถูกถูกจับเป็นพัน พอดีนะครับวันนี้นะครับ สิบแปดพฤษภา ก็เป็นวันที่ นักศึกษาที่มหาลัยกวางจู ถูก ล้อมปราบ ถูกสังหารหมู่ นะครับมีปีหนึ่ง ทุกปีเขาจะจัดงานลำลึกงานฉลอง เขาสร้างอนุสาวรีย์ใหญ่โต แล้วสร้างอนุสรณ์สถาน รัฐบาลก็ให้งบประมาณ ปีหนึ่งเขาเชิญผมไปร่วม ไปร่วมงานนะครับ ปีนี้ เขาก็เชิญด้วย ผมบอกไปไม่ได้ ขนาดออกนอกราชประสงค์ผมยังไปไม่ได้เลยแล้วผมจะไปนั่งเครื่องบิน สนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ ไป เกาหลีใต้ไปไปไม่ได้นี่เขาครบรอบเหมือนกันนะครับ เป็นวันที่นักศึกษา เกาหลีใต้ถูกล้อมปราบถูกสังหารหมู่ เขาก็สร้างอนุสาวรีย์ และออกเป็นกฎหมายนะครับ ออกเป็นกฎหมายเลย เขาเรียกว่ากฎหมาย กฎหมายตั้งมูลนิธิ ประชาธิปไตยเกาหลีใต้ออกเป็นกฎหมาย รัฐบาลให้งบประมาณทุกปี ที่ฟิลิปปินส์ก็เหมือนกัน นะครับ สมัย อากิโน คือหลังจากที่ ประชาชนฟิลิปปินส์ลุกขึ้นมา โค่นล้ม รัฐบาลเผด็จการของประธานาธิบดีมาโกส มีคนบาดเจ็บล้มตายกันหลายเหมือนกัน ต่อมาก็ มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและมีการเลือกตั้ง อากิโนนะครับ ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี ก็อนุมัติให้มีการสร้างอนุสาวรีย์ใหญ่โตมโหฬาร ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยยังไม่มีก็มีสิบสี่ตุลา นะครับสิบสี่ตุลาก็เป็นแบบอนุสรณ์สถาน นะครับมีรูปแหลมขึ้นไปหน่อย แล้วก็มีอยู่ที่หน้าธรรมศาสตร์ ที่หน้าธรรมศาสตร์ก็คือ อนุสรณ์อนุสาวรีย์หกตุลาคม นะมีอนุสาวรีย์หกตุลาคมที่หน้าไบรธรรมศาสตร์ พวกหกตุลาคมเนี่ยเขาเรียรายกัน เขาหาเงิน ลงขันสร้าง เป็นเขาเรียกว่าเป็นกำแพงประวัติศาสตร์เป็นรูปนะถ้าใครเข้าไปธรรมศาสตร์นะครับ ที่ผมนำมาเล่าอีกครั้ง นำมาเสนออีกครั้ง ก็คือว่า เราจะต้องสร้างอนุสาวรีย์ วีรชน เมษายน และก็พฤษภาคม นะครับสองห้าห้าสามเราต้องสร้างกันเลยนะครับ นอกจากสร้างแล้ว เราก็จะต้องเขียนประวัติศาสตร์ แล้วก็ให้กระทรวงศึกษาธิการนำไปบรรจุในแบบเรียน แบบเรียนประวัติศาสตร์แบบเรียนสังคมศึกษา นะครับ เช่นนี้แล้ว ก็จะทำให้ วีรชน นะครับของพวกเราเนี่ย สถิต สถิต อยู่นาน สถิตอย่างถาวร คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ คนรุ่นหลัง ได้คารวะ นะครับ ในโอกาสต่างๆพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ก็เป็น ความคิดเห็นเป็นข้อเสนอที่ผมเคยเอาเคยนำมาพูดที่นี่ ทีนี้ที่ผมจะพูดต่อไปนี้ นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ นะเกี่ยวข้องสถานการณ์ เมื่อกี้คุณขวัญชัยก็พูดหลายคนก็พูด ว่าในรายงานข่าว ทั้ง หนังสือพิมพ์ไทยและต่างประเทศ จะมีข่าวจะมีบทความ เกี่ยวกับ ประเทศไทย เรียกว่าค่อนข้างมาก ค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็จะมีรายงานข่าวว่า องค์กร สิทธิมนุษยชนที่นั่นที่นี่ ได้เรียกร้อง ต่อรัฐบาลไทย ให้รัฐบาลไทย ยุติ การสังหารประชาชน ยุติการปราบปรามประชาชน ยุติความรุนแรง นะครับ เมื่อวาน พระภิกษุสงฆ์ แล้วก็ฆราวาส จำนวนหนึ่งก็ไปยื่นจดหมาย ที่สำนักงาน ตัวแทน ข้าหลวงใหญ่ด้านสิทธิมนุษยชน วันนี้ มีนักวิชาการ กลุ่มหนึ่ง นะครับ เขาก็ไปยื่นจดหมาย ที่ราบสิบเอ็ดยื่นจดหมายต่อรัฐบาล ตอนบ่ายเขาจะมาที่นี่ ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าที่น่าสนใจความจริงมีหลาย หลายประเด็นหรือหลายข่าวที่น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจข่าวหนึ่งก็คือว่า ด็อกเตอร์ประภา เพชรมีศรี ของดร.ศรีประภาเพชรมีศรีนะครับ ซึ่งเป็น กรรมาธิการ ในคณะ กรรมาธิการ รัฐบาล อาเซียนด้านสิทธิมนุษยชน ที่เพิ่งตั้งขึ้น เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ดร.ศรีประภา ได้ทำจดหมายถึงนายกรัฐมนตรี นะครับเรียกร้องให้ เรียกร้องให้ยุติ การสังหารประชาชน ไม่ว่าจะด้วยข้ออ้างใดๆไม่ว่าจะด้วยข้ออ้างว่าผู้ชุมนุม มีไอ้นั่นมีไอ้นี่ ต้องยุติทันที แล้วก็ดร.ศรีประภาก็ได้เปิดโปง ได้เปิดโปงว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว มีการเลือก คณะมนตรี สิทธิมนุษยชน ของสหประชาชาติ นะครับเพราะว่า พ้นวาระว่างลง สิบสี่ สิบสี่ คน คณะมนตรีชุดนี้นี่มีสี่สิบเจ็ดคน ว่างลงสิบสี่คน นะครับ แล้วก็มีโควต้า มีโควต้าของเอเชีย คือคณะมนตรีเนี่ย คณะมนตรีเนี่ย เขาจะมีโควต้าโควต้ายุโรปกี่คน โควต้า ลาตินอเมริกากี่คนโควต้าแอฟริกากี่คน เอเชียกี่คน นะครับ ประเทศไทยสมัครด้วย ประเทศไทยสมัครด้วย มีสองประเทศนะเอเชียสมัครเนี่ย คืออิหร่านกับประเทศไทย ทั้งสองประเทศนี้สมัครนะครับ ก็มีหลายประเทศเขาไม่เห็นด้วย เรียกว่าเขาแสดงท่าทีไม่เห็นด้วย ว่าประเทศไทยมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวาง อิหร่านก็เหมือนกันมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างกว้างขวาง นะครับ รัฐบาลไทย โดยโดยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็ทำหนังสือทำจดหมาย ถึงสมาชิก สมาชิกสหประชาชาติที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งคณะมนตรี ก็เรียกหาเสียง ทำหนังสือหาเสียงให้ประเทศไทย ในหนังสือหาเสียงนั้นรับปากว่า ประเทศไทยจะเคารพ พันธกรณี จะเคารพกติกา ระหว่างประเทศ อนุสัญญา ระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิมนุษยชน จะดำเนินการ ให้การละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยลดลง นะครับนี่ผู้